สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วในรายวิชารักการอ่าน เรื่องตามรอยไดโนเสาร์ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาผจญภัยไปพร้อมๆกับอเพทอซอรัสกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อแพท ชื่อจริงของผมคืออเพทอซอรัสไงครับ พ่อผมตัวโตเท่าช้างห้าตัวรวมกันแน่ เราเป็นสัตว์ที่ตัวโตที่สุดที่เคยมีบนโลกนี้ พวกผมใจดีครับ สุภาพด้วย เราไม่กินเนื้อสัตว์แต่กินพืชครับ ฟันของพวกผมไม่แข็งแรง เราจึงต้องกินพืชน้ำนิ่มๆ อะเพทอซอรัสมีคอยาวมาก ที่คอยาวก็เพราะพวกผมต้องใช้หัว ก้มๆเงยๆกินหญ้าจำนวนมาก กว่าจะอิ่มในแต่ละมื้อ หัวของพวกผมไม่ต้องทำอะไรอื่น นอกจากก้มๆเงยๆอยู่ชั่วชีวิต คอพวกผมจึงต้องยืดยาวกว่าไดโนเสาร์ชนิดอื่นๆที่เห็นตัวเขียวๆเนี่ย เป็นเพื่อนผมครับ ชื่อเจ้าอ้วน หรือที่ใครๆเรียกว่ากิ้งก่ามีหลังคา ผมนัดกับเจ้าอ้วนไว้ว่าจะไปเที่ยวบนภูเขาด้วยกัน เจ้าอ้วนเพื่อนผมมีชื่อว่าสเตโกซอรัสไง กินใบไม้ครับ เป็นไดโนเสาร์จำพวกตัวใหญ่เอาไว้ขู่นักล่าเฉยๆ แต่ใจดีครับ เราไปเที่ยวบนภูเขากันดีกว่า ไดโนเสาร์ใช่ว่าจะมีแต่ที่เดินอยู่บนดินเท่านั้น ชนิดที่บินได้เหมือนนกก็มีครับ พวกเทอราโนดอนที่เห็นอยู่นี่แหละครับ พวกนี้นะดุร้ายกินเนื้อสัตว์ ผมกับคุณอ้วนแอบเรียกพวกนี้ว่า นกยักษ์ใจดำ เราอย่าเข้าไปใกล้ๆพวกเขาเลยครับ รีบลงจากเขากันดีกว่า อ้าว ที่เห็นตรงเชิงเขานั่นพวกญาติผมเองครับ ดูหน้าตาก็รู้ว่าใจดีแบบพวกผม เขาชื่อบาคิออซอรัสครับ ชอบกินใบสน สวัสดีครับคุณนา อ้อ เจ้าแพท นี่หนีพ่อมาเที่ยวอีกละสิ แถวนี้ทีเร็กซ์เพิ่งอาละวาดไปเมื่อวาน รีบกลับไปหาพ่อซะ เราไปที่หนองน้ำตรงโน้นกันดีกว่าครับ ผมมีเพื่อนรักอีกคน เอ้ย อีกตัวหนึ่ง เพื่อนผมตัวนี้ชื่อสามเขา เป็นไดโนเสาร์อารมณ์ดี ยิ้มอยู่เสมอ กินผักแบบผมครับ สามเขามีชื่อว่าไทรเซราทอปส์ ที่หัวมีสามเขาที่แหลมคมมาก เป็นนักสู้ที่ไม่ยอมถอยง่ายๆ สามเขาไปเที่ยวแถบภูเขาไฟกันเถอะ ที่ภูเขาไฟ อากาศอบอ้าว ที่นี่เป็นถิ่นของทีเร็กซ์ หรือทีแรนโนซอรัสสองตัวที่เห็นนั่นแหละครับ ทีเร็กซ์ได้ชื่อว่าจอมโหดครับ พวกเรากลัวเขามาก ทีเร็กซ์อยู่ที่ไหนพวกเราจะไม่เข้าใกล้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ หุบเขาแห่งนี้จะสุกเหลืองอร่ามไปทั้งทุ่ง สวยงามมากเลยครับ ผมชอบเวลานี้มากที่สุดเลย แดดร่มลมโชย ท้องฟ้าเป็นสีส้ม ไดโนเสาร์กินหญ้าอย่างพวกผม จะพากันกลับรังนอน ผมก็ต้องกลับบ้านแล้วครับ ไปไหนมาหรือลูก เสียงพ่อกับแม่ถามผม ผมรู้สึกผิดที่ไปเที่ยวโดยไม่บอกพ่อกับแม่ ผมอ้าปากหาว <sighs> ในตาจะลืมไม่ขึ้นอยู่แล้ว ผมรีบเข้าไปซุกตัวข้างๆแม่ ไปเที่ยวมาครับ แล้วผมก็หลับอย่างเป็นสุข